สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีลูกค้า สวัสดีทุกคนที่อยู่ในวงการของเฟอร์นิเจอร์ built-in ผมอาจารย์ซุปสุภชัยตั้งอิริศครับ ผู้จัดการฝ่ายขายและดูแลฝ่ายเทคนิคของบริษัทยางซันหรือ YS นั่นเองครับ สวัสดีวันทำงานของหลายๆคนนะครับ เราคงทำงานมากันแล้ว สองสาม วันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีพลังครับ รับพลังจากผมไปทำงานนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ อาจารย์ซุปจะมาเล่าให้ฟังสำหรับสินค้าตัวใหม่ตัวใหม่นะครับของยังซันหรือ YS ในปีนี้ครับ เราจะมีสินค้าใหม่มาประมาณ สองสาม ตัวครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกๆคนที่เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ทุกคนที่เป็นช่าง built-in รู้จักกับ fitting ตัวหนึ่งครับ ที่ใช้ในบานสไลด์ของหน้าตู้ ไม่ว่าจะเป็นบานไม้หรือบานกระจกก็ตามนะครับ วันนี้ครับจากข้อมูลที่ยังซันหรือ YS เราได้สำรวจมาแล้วนะครับ หน้าบานสไลด์มีลูกค้าต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเนื่องจากอะไรครับ เพราะเนื่องจากว่ามัน save space ในการเปิดตู้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตู้หน้าบานเวลาเปิดเนี่ยมันจะเสีย space ที่เราจะต้องดีไซน์ด้านหน้าตู้นะครับ และที่สำคัญครับบานสไลด์เนี่ยมันดูพรีเมียมนะครับ และโดยเฉพาะใช้กับ fitting ของยังซันหรือ YS นะครับ ที่เรานำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์ครับ และเดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อดีอะไรที่ YS หรือยังซันได้นำเข้า fitting ตัวนี้เข้ามานะครับ และเดี๋ยวจะมีรางสไลด์อีกประเภทหนึ่งเข้ามาต่อจากนี้ในเร็วๆวันนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนว่า fitting บานสไลด์ตัวนี้เราเรียกว่าอะไร แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับ fitting ณ ปัจจุบันที่เจ้าอื่นๆเขาขายให้กับพวกคุณหรือเพื่อนๆอยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น fitting ตัวนี้ครับ อย่างที่อยากจะนำเสนอครับ เราให้ชื่อมันว่า Karo ครับ fitting บานสไลด์ตัวนี้ครับ มันจะนำไปติดตั้งที่บนขอบตู้ด้านบนของตู้เสื้อผ้า แล้วบานสไลด์ครับ จะไม่เห็นตัว fitting เลยนะครับ ทำให้ดูพรีเมียม และที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ประโยชน์ในหลายๆอย่างที่พวกคุณพวกท่านจะได้มีอะไรบ้างนะครับ เรามาชมกันนะครับ นี่เป็นรูปตัวอย่างของงานที่สิงคโปร์นะครับ ณ วันนี้ครับ หน้าบานตู้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญอีกหน้าอีกส่วนหนึ่งครับ นอกจากไฟในตู้ เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ ไฟในตู้มีความสำคัญมากๆ แล้วหน้าบานสไลด์ก็จะเป็นทางเลือกให้กับ ลูกค้าและ นะครับ ดีไซเนอร์เองก็สามารถนำไปออกแบบได้นะครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เราเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาจากสิงคโปร์ สิ่งแรกเลยครับที่มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนครับ ราคากล้าพูดเลยว่าวันนี้สำหรับหน้าบานสไลด์ตัวนี้นะครับที่ไม่เห็นตัว fitting เนี่ยมีไม่กี่เจ้าครับที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ เอาแค่เฉพาะเจ้าที่มีคุณภาพนะครับ ขนาดเจ้าที่มีคุณภาพเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการสไลด์ตอนที่จะไปจบที่ soft close เนี่ยเกิดการสะดุดนะครับ เพราะฉะนั้นแม้แต่การที่เราไปแก้ไขที่ การติดตั้งหรือเชิงช่างเนี่ยเชื่อไหมครับว่ามันไม่จบครับ และสุดท้ายต้องไปรื้อตู้เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นการเลือก fitting ที่ดีนะครับเป็นสิ่งสำคัญ และวันนี้ครับ fitting ที่ดีของเรานะครับ เรานำมาจากประเทศสิงคโปร์มี อะไรนะครับที่เป็นมาตรฐานครับ แน่นอนครับเรามีมาตรฐาน ที ยู วี ครับ เอส ยู ดี ตัวนี้ของสิงคโปร์มีการทดสอบเรียบร้อยแล้วในเรื่องของมาตรฐานต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรฐานฟังก์ชันการใช้งานครับ น้ำหนักเบา มากๆ ใช้งานได้ค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับ ใครอยากได้คลิปวิดีโอแจ้งอาจารย์ซุปเข้ามาเดี๋ยวส่งให้ดูว่าที่สิงคโปร์ติดตั้งไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ และต้องบอกครับว่าที่สิงคโปร์เองเนี่ยนะครับ ในตัว Fitting บานสไลด์ตัวนี้เนี่ยนะครับขายดีมากๆครับ เพราะเนื่องจากสิงคโปร์เป็นประเทศที่ พื้นที่น้อยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของพื้นที่ที่ประหยัดที่สุดนะครับ และ Project Reference ที่สิงคโปร์ครับ อ่านี่คือ Project Reference ทั้งหมดนะครับที่สิงคโปร์มีใบเอ่อ Certificate Test Report ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือผลงานตัวอย่างบางส่วนที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ที่เรานำตัวบานสไลด์ fitting ตัวนี้เข้าไปติดตั้งให้กับคอนโดมิเนียมหลาย ๆ แท่งที่สิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นครับ กล้าพูดเลยว่าการที่ยังซันนำสินค้าหรือ fitting ตัวนี้เข้ามาให้กับเพื่อน ๆ ได้ นำมาใช้เนี่ยนะครับไม่ผิดหวังแน่ ๆ นะครับ และที่สำคัญครับราคากล้าพูดเลยว่า ถูกกว่าท้องตลาด ผมเชื่อว่า มีมากถึง ยี่สิบ สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเพื่อนๆ บางคนที่เป็นผู้รับเหมา และได้รับส่วนลดจากเขาที่เป็นคนขายอยู่เนี่ยไม่มากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นตัว sliding door ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับดีไซเนอร์นะครับ หรือคุณที่เป็นโรงงานหรือเป็นผู้รับเหมาที่โดนดีไซเนอร์ กำหนดสเปคบานสไลด์มานะครับ เพราะฉะนั้นสามารถรองรับน้ำ ความหนาของประตูได้มากถึง สี่สิบ มิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบานไม้หน้าบานกระจกนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักหน้าบานได้มากที่สุดถึง แปดสิบ กิโลกรัมครับ และอย่างที่บอกครับ สามารถรองรับหน้าบานกระจกที่เป็นกรอบอลูมิเนียม ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น fitting ของเรามีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ แต่สามารถรับน้ำหนักหน้าบานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ และนี่คือ fitting ทั้งหมดที่อยู่ในส่วนประกอบของบานสไลด์ ของเราที่เราเรียกว่าคาโรตัวนี้เองนะครับ soft close ต้องบอกว่าไม่ ยิ่งหย่อนไปกว่า soft close ของเจ้าอื่นๆนะครับที่อยู่ในตลาดนะครับ และนี่ก็คือสินค้าตัวใหม่สำหรับบาน sliding door นะครับ fitting ของยังซันหรือ YS นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจและเห็นว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับเริ่ม เอามาใช้มากขึ้นสามารถติดต่ออาจารย์ซุปเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกช่องทาง search ได้เลยครับ นายช่างไฟเฟอร์ที่ปรึกษางานไฟของนายช่างบิวอินนะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่ Line Official Account ของยังซันก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับใครถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งเชื่อว่าการรีวิวสินค้าตัวนี้ทำให้เพื่อนๆเห็น คุณภาพและสินค้าที่มีมากขึ้นนะครับ และเป็นประโยชน์กับ การทำงานของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ และอย่าลืมครับใครยังไม่กด subscribe นะครับ อาจารย์ซุปรบกวนนิดนึงนะครับ จะมีรีวิวสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ หรือ การแชร์ประสบการณ์ของปัญหาหน้างานที่เข้าไปแก้ไขกับลูกค้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อาจารย์ซุปขอตัวก่อน สวัสดีครับ